สวัสดีครับ พี่น้องป้องไป FC แฟนคลับ ท่านที่ติดตามรับชมคลิปอนันต์ทั่วทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ก็เป็นนัด ตลาดนัดโคกระบือหนองกุงกระต่ายครับ เมื่อนี้ก็เป็นนัดของวันที่9 มกราคมพุทธศักราช2563 64ครับ2564นะครับเนาะโอ้บอกผิดนะครับเนาะ ครับนัดนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่3นะครับให้ในเบิ่งเป็นช่วงที่3นะครับเนาะ ครับมาช่วงนี้ก็จะพาไป สอบถามไปสัมผัสอีพ่อใหญ่สายนะครับ ในห้อยเก่าในห้อยแก่ว่ามื้อนี้เราจะเอางัวมาหลายปานใดนะครับเนาะนี่ครับตลาดงัวมื้อนี้ครับนี่บรรยากาศงัวนะครับเนาะ เอามาหลายแน่นหนา คือคักกันพอสมควรนะครับด้านนี้ครับนะ นี่ครับ โอ้พ่อหลอดได้มาจากตัวเนาะพ่อหลอด
เอางัวเล่นี่งัวเล่นี่เอา
โอ้มื้อนี้พ่อหลอดได้ ชาเล่มาตัวนี่แม่ นี่งัวพ่อหลอดนะครับได้ชาเล่ผูมา
บักเล่เด้อ
จักบาทพ่อเนี่ย
38
38,000มาตัวเดียวบ่ครับ
ตัวเดียวเลย
โอ้38,000ด้วยครับนี่ ท่านใดอยากได้งัวชาเล่ เอาไปทับด้วยครับนี่
นี่งัวเล่ลงเฟซแล้วลงเฟซเลยเด้อ
ท่านทับเป็นไปเนาะนี่พ่อหลอดเนี่ย
ยังครับ
เป็นงัวน้อยอยู่เนาะ
งัวน้อยอยู่
ครับเป็นชาเล่สีไหมนะครับนี่สีไหม สีไหมยางงามนี่ครับอยากได้ชาเล่ก็ โทรมาตันซื้อน้ำพ่อหลอดนี่เนาะ นี่ครับชาเล่โทรมาเบอร์ใดพอ
093
093
50
50
99
99
575
575
ลงเฟซแล้ว
โทรทักถามเอาเด้อครับโอ้รอบรถ รูปรอเติบด้วยครับนี่ ชาเล่ตัวนี้รูปรอเติบอยู่
แท้เลยเล่แท้เลยไฟทอง
จำกัดไม่ได้กี่ปนะบ่ตัวนั้นมันใหญ่กว่าสนอง อันนี้เป็นตัวเดียวแล้วนะขายบ่ได้ตัวนี้ขายเหลือแต่ตัวนี้ เหลือแต่ตัวนั้นสองตัวนั้น ตัวนั้น3,000ผู้นั้นหัวหลุนก็แม่น
ครับแม่นี่ เอาลูกไปส่งมาเหมือนครับนี่ ลูกมันสองตัวครับ ง้อแม่นี่ให้ลูกแฝดด้วยครับนี่ให้ลูกแฝดเจ้าของเพิ่นเอาลูกไปส่งมาหัน ครับนี่ ลูกแฝดสองตัวครับนี่แม่นี่ออกลูกแฝดด้วยครับนี่ เหลือแต่แม่มันครับ อยากได้โทษทักถามต่อด้วยครับนี่ สิถามเบอร์สิถามราคาให้อยู่ครับนี่แม่นี่ ว่าแม่นี่ลูกแฝดพันนะว่าให้ลูกแฝดเพิ่นกำลังห้องหาลูกอยู่ เอาลูกไปส่งหันเนาะเหลือแต่แม่มันติบ่เนี่ย เหลือแต่แม่มันห้องเท่าไหร่ ห้อย
ห้อง 27,500
โอ้ง่วงยายสายตี
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับยายสายครับสวัสดีครับโอ้ง่วงปัดได้แท้ง่วงยายสายเอา ห้องเท่าไหร่ก็ครับแม่นี่
7,500มันออกลูกพี่แฝด
โอ้มันออกลูกฝาแฝด
ขายแล้ว22,000แต่ละตัวสองตัวไปส่งมาหัน
สองตัว
เขาก็มา
ตัวละหมื่น ตัวละ11,000
ตัว 22,000 ตัว44,000
22,000โอ้ โนตัวละ22,000
44,000
44,000โอ
เขาก็มาหันเขาลูกไปส่ง
้ ลูกมันเอาไปส่งหันตัวละ22,000 บัดนี้เหลือแต่แม่ได้พี่น้องอยากได้โทรมาเอาน้ำยายสายนี่เนาะ
ครับ ครับ
ใส่ยายสายมื้อนี้มาจากตัวมื้อนี้
วันนี้เอามา10 กว่าตัว
10 กว่าตัวแม่นี่ได้ลูกแฝดด้วยครับนี่เหลือแต่แม่มันจักบาทก่อนแม่มัน
เหลือแต่แม่มัน27,500
27,500อ้าวนี่ครับ27,500ด้วยครับแม่นี่ ให้ลูกแฝด อันตัวโค้งๆนี่แม่นบ่ยายสาย
อันนั้นของเขา
โอ้ของครับใส่ของยายสายตัวไหน
อันนี้ของผมสองตัวนี่
โอ้สองตัวตัวเทิกนี่บ่
ครับ
ราคาเท่าไหร่ไง
ตัวละ22,000 ตัวผู้มันแพง
ตัวละ22,000
ครับ
โอ้สองตัวนี่ตัวละ22,000ครับมื้อนี้
ครับ
ยายสายงัวมาหลายตัวก็เหลือ
อันนี้ก็แม่น
ตัวไหนยายสาย ตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ตัวผู้คือกันเนาะ
ตัวละ28,000
ตัวนั้นแม่นบ่
แม่น
28,000 ตัวนี้ก็ 28,000โอ้ครับเอา28,000ครับบัดนี้สองตัวนี้
ตัวละ 28,000
เป็นงัว ผูเขาขุนเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องอยากได้งัวผูเขาขุนครับนี่28,000ท่วมหายายสายครับ ใส่ไงเหลือตัวใดอีกบ่เหลือทางใดอีก คือหมดแล้ว นำไปเบิ่งครับนำไปเบิ่ง ถึงห่วงขายงัว
สองตัว นี่แม่พี่แปดขายลูกมาแล้วไป22,000สองตัว นี่มันตีขายไปแล้วเนี่ยเอาไปส่งปัญหาลูกมัน ตัวนี้25,500
25,000
ตัวนั้น26,000
26,000ตัวนี้25,000ตัวนี้26,000เป็นงัวผูนะครับเนาะ
ว่าฟัง
จักเดือนยายสายจักเดือนอายุมัน
จักหัวมันแล้วมันซื้อมาหลายตัวเราพนันเราไปได้
<laughs> ซื้อมาหลายตัวจำบ่ได้
มื้อนี้ขายแล้ว7 ตัวแล้วผม
โอ้ขายได้7 ตัวแล้ว
ครับ
เอามาเบิ่งแม่ต่อตัวต่อไปครับ อีแม่สาวน้อยตัวนี้
เมียสาวน้อย
เท่าไหร่พ่อใหญ่
ตัวนี้16,000
16,000ตัวนี้16,000นะครับตัวดำนี่เด้
ตัวดำของคนอื่น
โอ้ของคนอื่นตัวดำนี่บ่แม่น
เดี๋ยวพวกเขาจะได้ไปดมเหล็กกันตายของเขา ตัวนี้22,000
ตัวไหนไง โอ้ตัวออกมุมๆเท่าๆนี่บ่
ครับผู้ผมขายไปแล้ว
ตัวนี้ 22,000ลูกมันขายไปแล้ว
ครับ
โอ้มื้อนี้ได้ขายลูกหลายเนาะ มื้อนี้ยังว่ายายสายเข้ามาหลายตัวครับได้ขายแตะลูกนะครับนี่ตัวนี้22,000พนันละห้องไว้นะครับนี่ นี่ครับนี่22,000 มื้อนี้สวยๆมากนี่คนเขามาหลายครับสวยๆมากนี่
ตัวนึง
ไม่ใช่สายอีกแล้ว
ครับ
โอ้ยอัน เพิ่นมาซื้องัวน้ำยายสายแล้วครับนี่
ครับ
ขายเพิ่นแน่ไง
เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่สายตัวนี้จักบาทไม่ใช่สาย
นั่น
เอาวันนี้อ้วนนี้ก็วันนี้อ้วนนี้ขายผมขายซะ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ครับผมครับผมครับบัดนี้ยายสายเล่าก็สิขายงัวนะครับเนาะ
7,500
เราสิขายงัวครับ
7,500ตัวนี้25,000
ตีบ่ได้
หัวหลุนมันแพงพอกัน
บ่ได้ ได้
หัวหลุน เพชรบุรีล่ะ เอาก็ไปส่งให้ลูกพี่แฝดนี่เนี่ยตัวละ2,000น้อยๆนึง
ไม่ได้สายนี่แล้วของไม่ใช่
นี่เรามาให้นะแฝด
ตึงหัวหน่อยแท้
<laughs> มื้อนี้สายเนี่ยมาทั้งน้อยๆทั้งใหญ่ครับมื้อนี้
23,000
ใจ23,000อ่ะ
นั่น
โอ้ ครับยายสายเรากำลังสิขายงัวนะครับเนาะ บรรยากาศ การซื้อขายนะครับ เบิ่งแม่ลูกครับนี่56,000ครับนี่ แม่ออกเท่าๆคือกันเนาะลูกออกเท่าๆครับลูกเพศผู้ครับนี่56,000นะครับเด้อ นะครับนี่ เอาไล่ส้นกันครับ56,000ลูกก็สิสูง130เป็นแล้วครับเนาะ แม่เพิ่นก็สิอยู่104ชั้นๆนี่เนาะนี่ครับนี่ งัวกะลูกแรกครับนี่เขามีกันหนึ่งครับนี่แม่นี่56,000เด้อพี่น้องเด้อครับอยากได้ มักอยากได้ก็โทรทักมานะครับผมจะเอาเบอร์ให้นะครับเนาะ นี่ครับ56,000เบอร์ด้านนี้นะครับตามชัดๆนะครับเนาะ56,000แม่ลูกครับสีเท่าๆครับ นะครับอยากได้แม่นี่ก็โทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะ 087 949 7955ครับแม่ลูกโคมนี้นะครับเนาะ นะครับแม่ลูก โทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะโอ้ลูกคนยางไปหุ่นครับเล่นน้ำมูลูกมันหนาเติบอยู่ครับลูกมันหนาเติบอยู่ครับแม่ โทรมาเบอร์นี้นะครับ087 949 7955ครับโทรมาได้นะครับเนาะ เอามาเบิ่งเจ้านี้ครับมา2ตัวครับ เพศผู้สายขุนตัวแม่สายเลี้ยง ตัวผู้นี่ห้องไว้เท่าไหรครับตัวผู้นี่
28,000ครับ
28,000ตัวแม่เด้
ได้เลย25,000ครับ
25,000ครับ28,000กับ25,000ครับตัวผู้นี่อายุก็สิเข้าชนปีแล้วเนาะ ตัวแม่ท่านถึงปีไปตัวแม่
ตัวแม่ปีนึงพอดีครับ
ปีหนึ่งพอดีตัวนี้ 7 เดือนโอ้ตัวนี้7
ตัวนี้7 เดือน
เดือนนะครับนี่
มีใบมีหลอด
ตัวนี้7 เดือนมีใบมีหลอดนะลูกพ่อใด ลูกซีไว้ มีใบมีบลอดให้ด้วยครับตัวนี้ ตัวแม่อ๋อตัวนี้เป็นตาเลี้ยงครับตัวนี้ปีชนปีพอดีเพิ่นว่า ถ่ายงามดีอยู่หางก็ใหญ่เติบ งัวไทยกลางๆนะครับเนาะอันนี้เพิ่นว่าลูกซีไว้เพิ่นมีใบมีหลอดให้เด้อครับนี่ มีใบมีหลอดให้เนาะนี่ครับนี่ ราคา2ตัวพี่น้องอยากได้ตัวใดโทร มาต่อเอาเนาะ
ครับ
โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
088
088
466
466
9824
9824นะครับ
เราจะเอาลงไปโคราชพรุ่งนี้ครับ
โอ้มืออื่นจะไปโคราชพี่น้องแถวโคราชด้วยครับนี่ พี่น้องแถวโคราชครับนี่ แม่นี่ หนางามนี่ครับแม่นี่นะ
โบ๊ทครับติดโบ๊ทติดโบ๊ท
หน้าดีหนางามติดดำติดเครื่องให้นะครับนี่
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
สวย20,000 กว่านะแม่นี่เนาะ
19,500ครับ
โอ้ตัวนั้นก็แม่นบ่
ครับ 19,500
19,500ตัวแม่บ่
ครับตัวแม่ครับ
ตัวฝากไปหันแม่นบ่
มันตัวปูครับ
ตัวผู้เท่าไหร่
ตัวปู 17,000ครับ
17,000ตัวนี้มาเบิ่ง 17,000ครับอันนี้ เบิ่งรุ่นน้อยๆเบาๆลงมาครับนี่ตัว17 17,000เจ้าเดียวกันครับ อันนี้ตัว19ครับนี่ โอ้ตัว19นี่ ตัวหางไงลำตัวยาว ประมาณนี้ครับนี่ พี่น้องมักตัวใดครับบัดนี้1 2 3 4เจ้านี้มา4ตัวครับ เสียวลงโคราชมือเนาะพี่น้องแถวโคราชเด้อครับเด้อ แถวโคราชครับ นี่ บ่ไกลบ่ไกลครับแถวโคราชอยากได้สนใจครับทรงนี้สีนี่ราคานี้นะครับ ทักมาเบอร์ว่างหันนะครับเนาะเจ้าเดียวกันครับนี่
ยังครับ ก็เจ็บไม่ใส่ขายพอดี
อ่ะแดดออกมาแล้วพี่น้องมาเนี่ย แดดออกมาเราเริ่มอุ่นแล้วครับโอ้9 โมงแล้วค่อยแดดก็ออกเนาะ นี่ครับแดดออกมาเราเบิ่งงัวครับบัดนี้งัวก็เริ่มบางเริ่มยังไปแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้จังแม่ลูกนี่ครับนี่ แม่ลูกไม่นี่เขาบ่มีเขาหนึ่ง ครับ บรรยากาศนะครับ อยากได้ลอตเตอรี่ก็มาซื้อเด้อครับ
ครับขออนุญาตท่านอีกครั้งนะครับรถบบ9592นะครับมหาสารคามนะครับรถปิกอัพนะครับ
อ๋อเบิ่งงัวแม่ลูกอีกตัวนะครับเนาะ ลูกเพศเมียห้องไว้47,000 กันจูงขึ้นรถตัวนี้ อ่ะครับ47,000ลูกแรกกันบ่ครับเนี่ย โอ้ลูกที่สองโอ้กำลังกินนมครับ ลูกเพศเมียลูกที่สอง47,000สีขาวนะครับ แม่มันก็130กว่าๆเนาะ35 36ไปนี่แหละเนาะ แม่มันน่ะ ลูกน้อยๆอยู่ครับลูกกับสิประมาณ3 เดือนนี่แหละเนาะ โอ้ลูก2 เดือนโอ้ลูก2 เดือนครับราคานี้พี่น้องอยากได้ด้วยครับนี่ แม่มันก็เล่างาม แข็งดีเติบอยู่ อยากได้โทรต่อออกมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับถึงพ่อค้าผู้นะ
โทรมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะ064
จอดอยู่ใส่นะครับไอ้
280
อยู่ที่ประตูทางออกข้างหลังนะครับ
3051 นี่ครับแม่นี่ครับงอมาตามอำเภอใดเนาะครับเนี่ย
พ่อค้าผู้ขายเพิ่นมาให้ประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
งอมาตามบ้านใดเนาะ โอ้งออยู่หน้าดูนี่ครับนี่เอาเบิ้ง
พ่อค้าผู้ซื้อนะครับที่เป็นเจ้าของทะเบียน 8199159นะครับ
รอบๆเนาะครับบัดนี้ นี่เบิ้งรอบๆเนาะครับนี่
มาที่เส้นนี้แล้วนะครับ
หัวหางโอ้หัวหางจูดินมับไปต้นนี้เนาะ
ให้มาพบพ่อค้าผู้ขาย อยู่ที่ประตูทางออกด้านหลังนะครับ
หัวหางจูดินมับเลยครับ อ่างดีครับนี่พุ่นอ่ะ อันนี้งัวทองสร้างเพิ่นว่ามันกินหญ้าดีว่าซั่นเด้ผู้เฒ่าว่าเนาะ กับสีขาวครับ งัวดูกหมูครับ ไทยบามันนะครับ มีเสื้อบามันติดมาอยู่เนาะ ครับอยากได้โทรทักต่อถามเอาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็งัวแม่ลูก คือกันครับพูนเจ้าของเพิ่น ถมวกไล่ๆเพิ่นนะต่อรองซื้อขายกันอยู่นะครับเนาะนี่ แม่ลูกสีขาวงัวไทย อันนี้ก็ไทยกลางๆครับนี่งัวผู ไทยกลางงัวผูงัวเทิก ผูน้อยตัวนี้ <coughs> ผูน้อยเนาะครับเนาะ อันนี้แม่ไทย แม่ไทยคือจะแม่แยกลูกหรอวะนี่ห้องหาลูกอยู่นี่ นี่ครับแม่นี่แยกลูกแค่ได้ครับนี่ ห้องหาลูกหาเต่าอยู่นะครับนี่ ใช่เจ้าของเพิ่นเอานี่ก็สิ ยืนโซเลกันอยู่แล้วครับ อันนี้บักเทิก ห้อยกากบาทเอาต้นนี่ ขึ้นเงินกันบ่
บ่รอใบอยู่
โอ้เพชรใบอยู่ ขอเช็คราคาครับขายเพิ่นเท่าไหร่ครับตัวนี้
29ครับ
โอ้29เอาละครับนี่ราคาขายด้วยครับนี่ แต่ราคาห้องเพิ่นก็สิห้องไว้3เพิ่นละ ราคาขาย29
ไปออกไหม ไปออกไหม
29,000
เดี๋ยวรถมา
อันนี้ก็ซื้อขายกันไปแล้วเนาะ
รถจอดอยู่ป้าขาด
ครับเนี่ย ซื้อขายแล้ว เขางอบ ซื้อไปจากบาทนะครับแม่นี่
33,000ครับ
โอ้ซื้อ33,000
ครับแล้วเดือนธันวา
เพิ่นทับแล้วติ
ครับ
โอ้
ได้เดือนหนึงเหรอครับ
มีใบทับเรียบร้อยเนาะ
ครับ ครับผม
อ๋อครับมีใบโทรมีใบเบอร์นี่ครับประกันเลยเนาะเนี่ย
ครับประกันเลยครับมีหลอด
ทับพอ ปีเตอร์
ครับ
ทับเจ้าปีเตอร์นะครับเนาะ ซื้อไป3เท่าไหร่ก่อน
เมื่อวานกับ33
33
เมื่อวานกับพ่ออ้ายอยู่บ้านโคกศรี
แม่นบ่
ครับผมไปมันบ่ได้มัน
เตี้ย
บ่ถือใจ
โอ้มื้อนี้เลยมาเสืออยู่นี่เลย
ไอ้ว่าพอๆกันอยู่บนเด้อผมเลยมา
โอ้
<laughs> เลยมาได้พอดี
โอ้ โอ้อ่ะอันนี้เขาซื้อไปเลี้ยงกันบ่
ครับผม
โอ้นี่เพิ่นซื้อไปเลี้ยงนะครับนี่ แล้วที่แรกเพิ่นห้องไว้เท่าไหร่ที่แรก
ที่แรกเพิ่นห้อง35
35โอ้ต่อได้อยู่ 2,000 เนาะ เพิ่นห้องไว้35มีใบมีเบอร์ไม่หลอดสิมั่นใจเนาะ
มั่นใจครับ
นี่ครับการซื้องัวขันมีใบสีเฮาก็มั่นใจเนาะ
ครับผม
ครับ35เพิ่นซื้อไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับ
อันอยู่บ้านไหนก็ครับเนี่ย
อยู่บ้านตะเมียผู้ใช้เฮาอยู่ว่าปีครับ
โอ้อยู่ว่าปีบ้านตำเนี้ยออกไปนี่เนาะ
ครับครับ
สิไปสนามนั่นล่ะ
ครับผม
นี่ครับ ซื้อไปเลี้ยงแล้วเด้อครับแม่นี่33มีใบมีเบอร์มีหลอด อันนี้แม่สาวน้อย จักบาทเนาะครับแม่นี่
126ครับ
โอ้26ราคาเปิดไว้26เนาะครับเนาะ แม่สาวแม่นี่สีมุมๆก็สี บ่ถึงปีดอกเนาะ
ครับ5 เดือน
อายุมัน โอ้5 เดือนครับนี่5 เดือนแม่สาวน้อย อันนี้10กว่าครับนี่ นางนาดีเติบอยู่ ครับ นางนาเป็นตาไปเลี้ยงเอาอยู่ครับนี่ เลี้ยงไว้เอาไปใส่หมูมันเนาะผู้ใดมีตัวเดียวก็ซื้อไปเพิ่มไปใส่หมูมันเอา พี่น้อง20กว่านี่อยากได้โทรมาเอาน้ำเพิ่นเบิ่งเด้อครับนี่ เล็บดีตีนดีอยู่ งัวมาตะบันนี่ก็ครับนี่
ว่าปีครับ
โอ้มาตะว่าปีปทุม นะครับอยากได้โทรมามีเบอร์โทรบ่นะครับ
065
065
434
434
2186
2186ครับท่านใดที่มองหางัวไปเลี้ยงหรือเอาไปขุนเนาะครับเนาะ เอาไปขุนไปหากำไรต่อไปนะครับนี่ครับ เขาขุนก็ได้เนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ อันนี้ คือสิแม่น ซื้อแล้วล่ะครับนี่เพิ่นกำลังสิ จูงขึ้นรถนะครับนี่ สอง แม่ลูกกับอีกแม่สาวนี่ ซื้อกันจะจูงขึ้นไปนำเรื่อยๆครับ เอามาเบิ่งงัวครับแม่ลูกแม่ขึ้นครับนี่ แม่มันขึ้นแล้ว แม่ลูกแม่พร้อมตัวเนาะ ลูกแม่พร้อมครับนี่อันนี้ลูกแม่ด้วยครับนี่ ขึ้นเรียบร้อยแล้วห้องไว้60ลูกแม่สีแดงเนาะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับถึงเจ้าของรถไม้ติดรถครับ
ลูกสีแดงแดง แม่สีมุม
บอไม้ต่อเต้า750 จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
นี่ครับ พี่น้องอยากได้
750จังหวัดบุรีรัมย์
แม่นี่นะครับ เพิ่นห้องไว้
ตอนนี้แค่นี้แล้วนะครับขอความ
60ก็โทรมาหาเพิ่นมั้งนะครับโทรมาต่อเอาเนาะ
ออกไปก่อนนะครับ
นี่ครับนี่
เพราะว่ารถของเราได้จอดแช่ท้ายอยู่ซื่อๆนะครับ
ว่ามาตา
ตอนนี้นะครับเป็นรถเป้า
ว่าปีบ่ครับนี่
เราพ่อค้าบางคนนะครับคุณ
ผมอยู่นาดูนครับ
น่าดูมาตาบนบ้านได้ก่อน
จะเอารถ เอาไม้ทา
ผมอยู่
บ้าน
ตัวไปนะครับเพื่อจะ
บ้านหนองบัวน้อยครับ
โอ้น้องบัวน้อย
ขึ้นวัวขึ้นกล้วยนะครับก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ
เขาก็ยจิ
น้องบัวน้อยเราสมรบนี่บ่
ครับผม
โอ้บ่ไกลบ่ไกลตัวนี้ใกล้ๆนี่ครับนี่
ครับใกล้ๆ
ลูกมันตาหักเนาะ
ครับ
60 สองตัวนี่เนาะ
ครับผม
60เอา มีเบอร์โทรเนาะพ่อลุง
064
พี่น้องอยากได้โทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะ064
064 5800
5800
549
549
ครับผม
ครับแม่นี่แม่ลูกครับลูกหนาดี แม่ขึ้นแล้ว
ครับคืนมื้อนี้แหละครับ
แม่นี่ก็สิเลี้ยงลูกดีเติบแล้วครับนี่น้ำนมเพิ่นดีเติบอยู่แล้วนะให้มาโก้เติบอยู่ลูกมันเนาะนี่60ครับง้ออยู่หน้าดูน แม่ลูกสีขาว ลูกแม่ ราคาเท่าไดบุ ครับช่วงนี้แดดออกเลยครับโอ้แดดออกมาแสบเลยบัดนี้ ถ้าพ่อแดดออกมาห่อนเลยวะ แดดออกมา งัวก็เริ่มบางแล้วครับ เริ่มซื้อขายกันไป สิเมื่อแล้วล่ะ นะครับเริ่มบางอ๋อซื้อขายกันไว้ครับนั่นนี่ ซื้อขายกันไว้นะครับเนาะนี่ โคมนี่ของไผ่เนาะครับนี่โคมนี่ จักบาทแล้วครับโคมนี่ เจ้าของคนอยู่ทางไหนหน่อยเนาะ ฮะ เพิ่นห้อง34ติ โอ้ห้องไว้34เจ้าของบ่อยู่นี่เจ้าคนเบิ่งหลายๆ <laughs> ว่าหันได้บ่ง้อพญาสายได้บ่ว่าหันน่ะ
บ่ได้บ่ได้เพราะว่า
โอ้โหบ่ได้ราคากัน
บ่ได้ ตัวน้อยโพด
<laughs> มันตัวน้อยโพดติ
ไปต่อคู่นั่นให้แน่
ใส่คู่ใด นี่บ่
ผู้ลี่น่ะ
มาผมจะพาไปถาม อ่ะครับบัดนี้พาพี่น้อง <laughs> ไปต่องัวด้วยครับบัดนี้ <laughs> พาพี่น้องก็เบิ่งงัวครับบัดนี้ นี่ครับตัวนี้บ่ครับเนี่ย เพิ่นห้องไว้เท่าใดเนาะบัดนี้เนาะ โอ้เอาตัวลูกมัน
ได้แตะลูกมัน
โอ้เอาตัวลูกมัน อันนี้เสียวตัวลูกมันเนาะคุณนี่ห้องไว้70บ่แม่นบ่ โอ้เพิ่นห้องไว้75ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ มื้อเช้าลงไปให้เพิ่นแล้วล่ะครับ วันนี้พี่น้องเพิ่นว่าอยากได้เลยพามาเบิ่ง บัดนี้เสียวตัวลูกมันเนาะ
อยากได้แตะลูก
โอ้ลูกมันว่าเท่าไหร่ครับบัดนี้
สุดได้35,000
35,000เพิ่นนะฮะ ห้องไว้35,000
บ่ได้อีหลี
อันนี้เพศผู้ติดดำครับลูกมันเป็นลูกของไอ้
ว่าสิให้เรา 33ตัวให้แน่น่ะ
บามัน อันใส่เท่าไหร่ก็ครับทางให้อะ
สิให้33
โอ้ให้33นี่ครับเพิ่นสิซื้อ33แต่ว่าทางนั้นว่า35ลองยับใช้กันอีกไว้บ่
บ่ได้จ้ามันขาดทุนหลายแต่เพิ่นให้4,500ขายบ่ได้
โอ้
1,500แล้วแต่
อันนี้ครับนี่กำลังพาพี่น้องเบิ่งอยู่นะครับเนาะ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงนะครับเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน81- นะครับ2120นะครับ
ครับขอบคุณ FC พี่น้องที่เขามาติดตามรับชม อนันต์ออนทัวร์นะครับเนาะ คลิปนี้นัดนี้สนามหนองกุงกระต่ายนะครับเนาะ นัดของวันที่9 มกราคม 64นะครับเนาะกสิ อำลาพระจากพี่น้องไปอยู่นี่นะครับเนาะพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ